ณฑิต ท่านบอกว่าตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เห็นความประมาทเป็นภัย เตรียมพร้อมซ้อมใจเขาเรียกว่าเป็นคนไม่ประมาท คนประมาทคือคนที่ไม่เตรียมพร้อมซ้อมใจ อย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าตั้งอยู่ในความไม่ประมาท การบำเพ็ญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นเหตุทำให้พระองค์ได้บรรลุธรรม แล้วก็เข้าถึงธรรม ได้ธรรมเป็นเครื่องเกาะเครื่องยึด นี่แหละเขาเรียกว่า พุทโธเมสรณังวรัง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยสัจจวาจาที่กล่าวนี้ โสทิเมโหตุสัพพทา ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ต้องอยู่แบบพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้ไม่ประมาท